สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันวันอังคารนะคะ ยังอยู่ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะคะ หน่วยจังหวัดของเราก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มาดูกันนะคะคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย เขาอ่างลือในป่าสมบูรณ์ อีกครั้งนะคะ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย เขาอ่างลือในป่าสมบูรณ์ ค่ะ เดี๋ยวครูโสจะพาเด็กๆ ลองมาทำท่าประกอบคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทราดูนะคะ เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ ทำพร้อมกับครูโสเลยนะคะ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย เขาอ่างลือในป่าสมบูรณ์ อีกครั้งนะคะ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย เขาอ่างลือในป่าสมบูรณ์ เด็กๆทำได้ไหมคะ จ้าเอ๋เด็กๆ วันนี้มีอะไรมาฝากอีกแล้วค่ะ เอ๊ะเห็นเลยไหมคะ ไม่เห็นนะสิ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้ค่ะ แอนแอน วันนี้มีเลขหนึ่งไทยนะคะ มาฝากเด็กๆ มาดูกันค่ะว่าเลขหนึ่งไทยเขียนยังไงนะคะ อ่า เลขหนึ่งไทยก็จะมีวงกลมตรงหัวนี่นะคะ เด็กๆต้องเริ่มจากการวงกลมตรงหัวตรงนี้ แล้วก็ลากลง ม้วนขึ้นแล้วก็ลากลงข้างล่างค่ะ เป็นเลขหนึ่งไทยนะคะ เลขหนึ่งไทยมีจำนวนเท่าไหร่เด็กทราบไหมคะ เลขหนึ่งก็ต้องมีค่าแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งก็ต้องมีลูกหมูกี่ตัวคะ เนี่ยลูกหมูยิ้มแป้นเลย กี่ตัวคะเด็กๆ หนึ่งตัวนะคะ เลขหนึ่งไทยคู่กับหมูหนึ่งตัวค่ะ เอาละ วันนี้ก็มีการบ้านด้วยค่ะ เด็กๆจ๋าวันนี้ครูโสสอนเกี่ยวกับเรื่องคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทรา เด็กๆท่องแล้วก็ทำท่า ส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูโสดูหน่อยนะคะ ครูโสรออยู่นะ หวังว่าจะมีหลายคนที่ส่งมาให้ครูโสดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ